อ้าว เฟี้ยวไหมล่ะครับเขาบอกกับตัวเองแล้วว่าเขารับตัวเองได้
บูบูของเขาเนี่ยเก่งที่สุดเลยอ่ะ
แกเป็นใครถึงจะมาปกป้องลูกสาวฉัน
พ่อ
ยายหวาน พ่อเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไอ้ชูเนี่ยมันเป็นเด็กแว้นห้ามคบกับมัน แล้ว นี่แกหลงไอ้บูบูบ้าบออะไรเนี่ยจนถึงขั้นโดดเรียนออกมาหามันเลยเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าวลุง ปากดีอย่างนี้แล้วก็เล่าเหรอครับ
พี่ชู อย่าค่ะ พ่อ ให้หนูโดดเรียนก็เพราะว่าหนูไม่อยากเรียนไง เรียนไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรขึ้นมาเลย แถมยังเสียเวลาที่จะได้อยู่กับแฟนวันละแปดชั่วโมงอีก ต่อไปนี้หนูจะให้พี่ชูปกป้องดูแลหนูเอง
ได้ดิครับบูบู นี่ ลุง ผมจะบอกอะไรให้อย่างนะ ลุงอย่ามาดูถูกทรงเอแบบผมนะครับฟู
ทรงเอบ้าบออะไรของแก หวานแกดูสิสภาพของมันเนี่ยนะ จะมาดูแลลูกสาวของพ่อ พ่อทำงานเหนื่อยสายตัวแทบขาด จบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน แต่แกกลับมาบอกว่าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์งั้นเหรอ
ใช่ พ่อจบแค่ป หก ไงก็ยังมีปัญญาทำงานเป็นกรรมกรได้เลย แค่ตักทรายผสมปูนก็ได้เงินมาง่ายๆแล้ว หนูโตแล้วนะคะพ่อหนูดูแลตัวเองได้ ไปเถอะค่ะพี่ชู
ไปครับ โธ่นึกว่าจะเก่งที่แท้ก็เบ่งให้เด็กกลัว เฮ้ยหวานเอา
พ่อ ปล่อยหนูนะหนูบอกว่าหนูไม่อยากไปเรียนไง
ฉันไม่ได้จะให้แกไปเรียน ในเมื่อแกบอกว่าแกโตแล้วดูแลตัวเองได้ แกก็ต้องพิสูจน์
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรอะคะ พ่อ
อะไรเนี่ย ไปบูบู
พ่อปล่อยนะ
บูบู ไปบูบู
พี่ชู
โถ่ยขัดใจขาโจงจริงเลยอะยังไม่ได้ฟันเลยพ่อเอาไปแล้ว เออ เออไปหาน้องเบียร์กุหลาบไฟก็ได้วะ
มานี่
โอ้ยพ่อปล่อยหนูนะ โอ้ย พ่อ พ่อพาหนูมาที่ไซต์ทำไมเนี่ย โอ๊ยร้อนก็ร้อนฝุ่นก็เยอะ
วันเนี้ยแกต้องมาทำงานหาเงินที่นี่
ฮะ นี่พ่อจะให้หนูทำก่อสร้างเหรอ
ก็แกเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าแกโตแล้ว ไม่อยากเรียนแล้ว งั้นแกก็ลองมาทำงานก่อสร้างดู ว่ามันจะสบายแล้วก็หาเงินง่ายอย่างที่แกคิดไว้ไหม จ๋ามิง
ค่ะหัวหน้า
วันนี้ ให้ยายหวานน่ะมาทำงานที่นี่ แล้วก็ ถ้ามันแอบอู้งานน่ะ ไปบอกฉันได้เลย
สภาพแบบนี้เนี่ย จะมาเป็นกรรมกรใช้แรงงานเนี่ยนะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะหัวหน้า น้อง พี่ว่าน้องเนี่ยกลับบ้านไปเถอะกลับไปเรียนหนังสือ น้องเนี่ยมีอนาคตที่ไกลกว่านี้นะ
ไม่ไป พ่อ ถ้าพ่ออยากให้หนูพิสูจน์ด้วยวิธีนี้ หนูก็จะทำให้พ่อเห็นเองว่าการเรียนหนังสือมันไม่ได้มีประโยชน์ มาทำงานเป็นก่อสร้างตอกต่อยแบบเนี้ย มันก็หาเงินได้เหมือนกัน หนูจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆด้วยตัวของหนูเองให้พ่อดูคอยดูนะ ทำอะไรอ่ะ
นะมีงานอะไรก็ให้ทำด้วยล่ะ
พ่อ
อ่ะ ใส่ซะ
ไม่ต้องมาห่วงหนูหรอก หนูดูแลตัวเองได้
ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอ แต่ฉันกลัวว่าไอ้เศษหินเศษทรายเนี่ยมันจะเข้าไปในตีนเธอ แล้วเธอเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะมาอ้างว่าจะไม่ทำงานนะสิ ในเมื่อเธอตัดสินใจที่จะไม่เป็นนักเรียนแล้วเนี่ยไอ้รองเท้าสวยๆพวกเนี้ยก็ไม่ต้องใส่มันหรอก หืมไอ้มิง สอนน้องหวานเขาผสมปูนหน่อยดิ
จัดไป อีหนูมานี่ เฮ้ยหนู คนให้มันเท่าๆกันสิ เฮ้ยมัวแต่เหยาะแหย่แบบเนี้ย ชาติเนี้ยจะได้สร้างบ้านไหมฮะ นี่ไหนบอกว่าไอ้งานพวกเนี้ยมันง่ายนักง่ายหนาไง
ก็คนมันทำไม่เป็นนี่ ใครจะไปรู้ล่ะว่าแค่ผสมปูนมันจะเหนื่อยขนาดเนี้ย ดูสิเนี่ยเนื้อตัวฉันมอมแมมไปหมดแล้ว
ช่วยไม่ได้อ่ะ ก็ไหนบอกว่าไม่อยากเรียนไง บอกว่าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ต้องทำงานหาเงินอย่างนี้แหละ ไม่อย่างนั้นจะทำอะไรกิน เออตามนั้นแหละ ทำทำตรงเนี้ยคนไม่เท่ากันตรงนี้ด้วยเร็วดิเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เออไม่ต้องมองทำไป เย็บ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  เออ มาใส่ตรงนี้เร็ว
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยหนู วางให้มันดีๆสิ นี่ถ้ามันหล่นแตกมาจะทำยังไง
ก็มันหนักนี่คะ
แตกไหมวะเนี่ย
ตักเยอะๆตักทีละนิดแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะได้ผสม
หนูเหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องทน นายจ้างเนี่ยเขาเสียเงินมาจ้างเราเขาไม่สนหรอกนะว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน เขาสนแค่ว่างานของเขาเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่ เอาตักไป ตักเยอะ เยอะเยอะ โอ้ย
อ่ะหนู พรุ่งนี้ใส่ชุดตัวนี้มานะ ไม่ต้องมาใส่ชุดดีๆหรอก ยังไงก็เปื้อนปูนเปื้อนสีอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยนี่ ถ้าหนูตั้งใจเรียนจบไม่สูงนะก็คงไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยๆแบบนี้หรอก น่าเสียดายอ่ะ
พี่ชูมาเลยค่ะน้องพี่ก็ลงมือมาแล้วพี่ชู พี่ชู
หวานออกมาได้แล้ว เดี๋ยวถ้าไปไซต์งานก่อสร้างช้าแล้วงานไม่เสร็จ วันนี้ก็อดได้ค่าจ้างกันพอดี อ๋ออย่าลืมใส่เสื้อกับหมวกมาด้วยล่ะ อ้าว ทำไมถึงใส่ชุดนักเรียนล่ะ
หนูไม่อยากจะกลับไปทำก่อสร้างแล้วอะค่ะพ่อ หนูจะกลับไปเรียนค่ะ
ก็ไหนลูกเป็นคนบอกเองว่า เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้วจะกลับไปเรียนทำไม
เพราะหนูรู้แล้วว่าการเรียนหนังสือคือใบเบิกทางของหนู ที่จะทำให้หนูไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ พ่อคะ หนูขอโทษนะคะ ที่อวดเก่งคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแต่จริงๆ เป็นแค่เด็กที่เพิ่งรู้จักโลกนี้
ทีนี้ลูกก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าลูกอะ โชคดีแค่ไหนที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ พ่อเองก็จบแค่ป หกอะ พ่อรู้ว่าคนที่ไม่มีโอกาสเลือกงานดีๆทำ ชีวิตมันลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้น ลูกกลับไปเรียนหนังสือเถอะนะ อย่าทำลายอนาคตของตัวเองเลย
ค่ะพ่อ หนูจะตั้งใจเรียนให้คุ้มกับที่พ่อตั้งใจทำงานหาเงินส่งหนูเรียนนะคะ
ไป งั้นเดี๋ยวพ่อไปส่งหนูที่โรงเรียนนะ
ค่ะ